สวัสดีจ้าชาวม33 วันนี้พบกับป้าไก่ด่วนจ้าป้ามีอะไรจะบอกที่ช่อง ออฟติสท์เชี่ยว ช่องที่รวบรวมทุกกระแสทุกเรื่องราวที่พนักงานออฟฟิศและมนุษย์เงินเดือนทุกคนต้องรู้ ซึ่งป้าเองก็เป็นมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งซึ่งทำงานเป็นพนักงานการเงินบัญชีมามากกว่า 30 ปี เข้าออกประกันสังคมเป็นว่าเล่นประสบการณ์ตรงนี้ก็มีความเชี่ยวชาญระดับหนึ่งเลยค่ะสำหรับ EP 4.1 จะเป็นภาคต่อของโครงการม33เรารักกัน ซึ่งป้าจะมาพูดถึงคนที่ลงทะเบียนยังไม่ผ่านกันค่ะ ซึ่งจะต้องบอกว่ายังไม่ต้องหมดหวังนะคะ เพราะเขายังเปิดให้ลงทะเบียนต่อจนถึงวันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคมนี้ ซึ่งป้าก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ มาเผื่อจะช่วยให้ทุกคนลงทะเบียนได้ง่ายขึ้นค่ะ ก่อนไปรับชม ป้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่ช่องปุ่มแดงๆ ข้างล่างนี้ให้ป้าด้วยนะคะ เวลาที่ป้ามีอะไรอัปเดต มันจะได้เด้งเตือนที่มือถือและคอมพิวเตอร์ของทุกคนนะคะ ถ้าเครื่องใครเป็นภาษาอังกฤษ มันจะมีคำว่า subscribe ขึ้นมาเป็นช่องสีแดงๆ ป้าฝากกด subscribe กดติดตามให้ป้าด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทำคลิปดีๆ ให้ทุกคนต่อ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันต่อเลยค่ะ อย่างแรกสำหรับโครงการม33เรารักกัน ทุกคนต้องเช็คตัวเองก่อนว่าผ่านคุณสมบัติ 5 ประการที่ขึ้นหน้าจอนี้หรือไม่ ถ้าผ่านเงื่อนไข 5 ข้อดังกล่าวที่ว่ามา เราจะมาฟังเคล็ดลับแรกในการลงทะเบียนกันต่อเลยค่ะ ขั้นตอนแรกทุกคนจะต้องไปที่เว็บไซต์ www.m33เรารักกัน.com เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้ว เราจะไปเจอในส่วนของที่ให้กรอกข้อมูลหน้าตาแบบนี้ ซึ่งตรงนี้มักจะมีส่วนที่กรอกกันผิดๆอยู่ด้วยกัน 4 จุดด้วยกัน จุดที่ 1 ชื่อกลาง ตรงนี้หลายๆ คนมักจะกรอกชื่อเล่น ซึ่งป้าต้องบอกว่าผิดนะคะ ปกติคนไทยเราจะไม่มีชื่อกลาง ดังนั้นช่องนี้ไม่ต้องกรอก ถ้าไม่มีชื่อกลางก็ไม่ต้องกรอกนะคะ ชื่อกลางไม่ใช่ชื่อเล่นนะคะ ขอย้ำไม่ต้องกรอกค่ะ จุดที่ 2 รหัสหลังบัตรประชาชน ตรงนี้ผิดกันบ่อยนะคะ เพราะว่าตัวอักษรบางตัวจะคล้ายๆกัน เช่นตัว O กับเลข 0 ตัว I กับเลข 1 หลักการง่ายๆนะคะ 2 ตัวแรกคืออักษรภาษาอังกฤษที่เหลือคือตัวเลขค่ะ และถ้าใครเป็นบัตรประชาชนเวอร์ชันเก่ามากๆ และมันจะไม่มีรหัสหลังบัตรประชาชน ป้าขอแนะนำให้รีบไปเปลี่ยนเลยนะคะ จุดที่ 3 จังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบัน จุดนี้หลายคนยังมีความสงสัยว่าจะต้องกรอกตามบัตรประชาชนหรือในทะเบียนบ้าน อันนี้ถ้าเราพักที่ไหนนอนที่ไหนทำงานที่ไหนก็ขอให้ใช้ที่อยู่ตามจุดนั้นเป็นตัวกรอกเลย ไม่จำเป็นต้องกรอกตามบัตรประชาชนหรือทะเบียนบ้านนะคะ จุดสุดท้ายจุดอีเมลค่ะ อันนี้ถ้าใครไม่มีอีเมลก็ไม่ต้องกรอกค่ะ ทิ้งเอาไว้เลย และนี่ก็เป็น 4 จุดสำคัญที่เรามักจะพลาดกัน ลองไปทำตามดูนะคะ หวังว่ามันจะช่วยให้เราลงทะเบียนได้ง่ายขึ้น เคล็ดลับสุดท้ายก่อนจากลากันวันนี้นะคะ ใครที่ลงทะเบียนหลายรอบแล้วยังไม่ผ่านกันสักที ป้าขอแนะนำว่าลองเปลี่ยนช่วงเวลาลงทะเบียนหรือวันที่ลงทะเบียนดูนะคะ เพราะว่าบางทีช่วงเวลาที่เราลงทะเบียนนะคะ มันอาจจะมีช่วง traffic หรือการติดขัดทำให้อินเทอร์เน็ตไม่เสถียร ถ้าเราเปลี่ยนแปลงเวลามันอาจจะทำให้เราลงทะเบียนได้ง่ายขึ้น ลองดูนะคะ แต่ยังไงก็ตามจะต้องลงทะเบียนไม่เกินวันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคมนี้นะคะ ส่วนใครที่ลงทะเบียนผ่านแล้วไม่ได้แปลว่าทุกคนจะได้รับสิทธินั้นนะคะ เพราะว่าระบบจะต้องไปคัดกรองอีกครั้งหนึ่งและจะประกาศผลให้ทราบอีกครั้งในวันที่ 15 มีนาคมนี้ ซึ่งจะมีขั้นตอนอย่างไรใน EP หน้า สามารถติดตามป้าได้ที่ EP ต่อไปค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามฝากคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เลย ป้าจะมาตอบคำถามด้วยตัวเอง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ป้าด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ